เคยรู้ไหมว่าประชาชนต้องจ่ายเงินเดือนให้สสหรือตัวแทนที่พวกท่านเลือกเข้าไปทำงานออกกฎหมายในสภาต่อ1คนเท่าไหร่สส1คนสามารถพ่วงรับเด็กๆของตัวเองมาทำงานในโควต้าได้อีก8คน เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัว1คน ผู้ชำนาญการประจำตัว2คน ผู้ช่วยดำเนินการได้อีก5คน เงินเดือนสส 71,230 บาท เงินเพิ่ม 42,330 บาท รวม 113,560 บาท อันนี้คือเงินเดือนของสสใน1เดือนนะคะ 113,560 บาท แล้วก็มีเงินเดือนผู้เชี่ยวชาญอีก 24,000 บาท เงินเดือนผู้ชำนาญการอีก 15,000 บาท คูณ2คนก็เท่ากับ 30,000 บาท เงินเดือนผู้ช่วยดำเนินงานอีก5คน คนละ 15,000 ก็ 75,000 บาท รวมแล้วประเทศต้องจ่ายเงินให้สส1คนต่อเดือนคือ 242,560 บาท ต่อปีก็คือ 2,910,720 บาท และประเทศต้องเสียเงินให้สสทั้งสภาต่อปีเป็นเงิน 1,455 ล้านบาท ก็เลยเกิดคำถามว่าเงินที่เสียไปพันกว่าล้านต่อปีนั้น ประเทศและประชาชนผู้เสียภาษีได้อะไรกลับคืนมาบ้างจากคนเหล่านี้ คือเงิน 1,400 กว่าล้านต่อปีเนี่ยไม่นับรวมเอกสิทธิ์ ผลประโยชน์ต่างๆ ที่ชาวบ้านธรรมดาอย่างพวกเราไม่มีนะคะ ที่เราสงสัยคือทำไมจำนวนคนและจำนวนเงินงบประมาณที่ใช้ไปไม่สมดุลกับงานที่ทำออกมาเลย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ